ลองเข้ามาชมนะคะ มีแต่รถสวยๆ
เอ้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้มีส่งมอบรถนะครับคุณนินาเป็นเกียรตินะครับมาออกรถที่ Car Sure Sure BMW X1 สีดำนะครับคันนี้สวยมากๆสีเดิมแท้ๆทั้งคันเลยไม่ทราบคุณนินาเห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนครับ
วันทูคาค่ะ
วันทูคานะครับแล้วอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะลองเข้ามาดูรถที่นี่ดู
ก็คือว่าพอมาดูสภาพรถแล้วค่ะรถค่อนข้างจะสวยมากๆค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็การไมล์น้อยอะค่ะ
ไม่น้อย
แล้วทุกอย่างก็เดิม
เดิมใช่คันนี้สีเดิมทั้งคันเลยครับกันชนก็ยังเดิมอยู่เลย อะไรทำให้ตัดสินใจออกรถที่นี่ครับ
มั่นใจค่ะ
มัน <laughs> โอเคขอบคุณมีอะไรอยากฝากบอกคนที่บ้านที่แบบกำลังมองหารถยุโรปอยู่บ้างครับ
ลองเข้ามาชมนะคะ มีแต่รถสวยๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ